หอยโอ้
ครับผม
ยอย่ามากินหอยขมเลยเว้ย
กินเนื้อย่างครับมื้อนี้วันพ่อ
ขาทีไม่เยอะขาทั้งที
เรื่องไงมันหอยขม
เนื้อย่าง
ชาติกับห่วงกินแบบนี้
ในอย่างวันพ่อครับผม
บ่ไปดอกไอ้สัตว์บ่ไปดอกมึงอะ
อันน่ะกินข้าวอิ่มแล้ว
อาจารย์ลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอแวะจะได้ใส่
ไปดู
อาจารย์ลุงร้อยสี่โอ้สาย
นี่
สายสายสูง
บ่มีอาจารย์วัดร้อยสูงอันตัวนี้
รอบ่รอบ่
เอาแล้ว
มันต้องเข้มๆจังซี่
เอาเอามาปนไต่
เดี๋ยว
เนื้อย่าง
มาปน
โจ
ครับมื้อนี้
โก้มันค่อยสิมีเมีย
อันนี้อายุยังซื้อจังไหน
คือเฮ็ดเนื้อย่างก็สิกินนี่ว่าแมงดาก็ได้มาหลายใส่
ซื้อเฟซซื้อจังไหน
โอ้โห มันตีหมู
ตักไม่แน่ตักไม่แน่
พอพออิ่มแล้วเขากินเข้าไป
เนี่ยหอยหอดบ่หอยหาลุง
โอ้ยเดี๋ยวชอบไปบ่อันบ่เอาบ่
ที่ให้ที่ลุงกินนั่นเนี่ย
ไอ้เดี๋ยวนี้
ไปได้ครับ
ยกมา
ต้อง
ส่งไปให้เรา
กินรวดบ่หอยหน่วยหนึงบ่
บ่บอกคอยกินแต่ผัก
พอแล้ว อันนั้นแม่อันอันที่เขาส่งไปให้แม่
บ่กินเนี่ยนะ
ยิบไฟใส่ใส่ผักมาอย่างไรเลย
ไปเลยรวด ไอ้เนี่ยที่จอดีว่าพี่นั่ง
อืมเอาไปกินบ่ มา
อืม
มาครับมาพี่น้องปองไป
เนี่ยกินเลียได้สูเขากินเด้อสูเนี่ย
อืม
อืมเห็นควรบ่
เนี่ยมันสิเหลียลุง
เห็นควันทวนทวนพี่น้องเอา
ครับผม
เนี่ยมันสิเหลีย
เอียงอะไรนี่โอ้จานลงไตสูงครับนี่อยากกินน้ำ
จะลงใต้สูงเหรอโอ้อยากกินน้ำ
คือกล่องในแคป
เอออืมยังแค่มันอยู่
มาฮะ มาเลยครับมาเลย
ควันทวนทวนโอ้
กินแค่นี้เยอะจะไปปากหวานเลย
เออเมียนวัง
นั่น ใครมา
มาเด้อเขียนเมียนกินชุบ ตับตับตับ
ลักตับเลย
เอฟซีมาหาพี่น้อง
อืม เอฟซี
เอฟ ซี มาหลายมือ
เอฟซีมาหาเหรอ
อืม
แค่นี้ยังอยู่แค่
มักตับมันกรอบเสีย
ยำไม่ได้ยำยากเลยอาจารย์
เออมันยังตอนหนึงเด้อไฟนะเอา
อืมว่าเลย
โอ้
โหลดเออ
เห็นยังอยู่
เอาซ้ำซ้ำโอ้คนทวนทวนพี่น้องเอา
ดี
จำไป
มันจะไปย่างไงไม่เข้าบ่นี่
บัวกูกระเบื้องแล้วหรอบ่ กูกระเบื้องแล้วหรอบ่
เออเออ
มาค่ะ
มานั่งนี่มากิน
ห่อนไรพี่น้อง
อันไหนแก
อืม
ทำอะไรกันพ่อครับ
อืมน้ำเก๊กฮวย
ใส่รู้กัน นี่ดี
เอาแบบส่วนเขากิน
เอาอาจารย์โอดกินโซ่หน่อย
คุณธนวัฒน์ ไอจันครับ
คุณกิตนันมา
เอาจินตนากินโซ่
จังหวัดใจยัน
อืมไหนทำบุญเลย
ไปนะไปตัว
เออนิ่งๆ
เฮ็ดเข็มเฮ็ดเข็ม
เอ๊ะไอ้สุรนัยมันมาจากไหน
มาโทษอะไรเนี่ย
นามสกุลไหน
ตะวันตะวัน
อืม
พี่
ตัวในเด็กขู่
หยุดหนึ่งหันมาพี่
อืม
เอาอีก
เอ๊ะมีมีหลานอีกคนหนึ่งเดียวจำได้อยู่
ฮะ
โอ้
มันนั่นมายังสุดปวดเจ็บหรือไปไปเอ้ย
เอา นี่
เอาปากไว้พี่น้อง
โปรแกรมเลยนะ
ฮะอดเอ๊ะ
อืม
อันมีคนหนึ่งอีกเดี๋ยวคนหนึ่ง ที่ตูไล่ๆเมียดูดิ
ครับผมเอ๋อ
ที่มันมาถามหานาลุงอยู่นั่น ฮะ
เห็นว่าคน
ไม่ยิ่งครับตัวไล่ๆ
ขอลงหน่อยครับพี่น้อง
ลูกผู้ใหญ่หยังสักอย่างเลย
ใคร ไผตัวอะไร
อืม
โอ้ย
สมัครครับ
ลูกยาย
ครับเอา
ไหมยายหยังไปเปล่า
สำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนกินก่อนกินกันวัน
อืม
ผู้ใหญ่หยังวะ
พ่อครับ
หมอแหงน้ำไปเลย
งาม
อืมเอา เอาไปพอกันไหมครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
อืม
อืม
ครับผม